เอาละครับ ไปกัน อีกข้อมูล
ค่ะ
ไปดูสักนิดสิครับว่าภาพใหญ่ๆนะ การเลือกตั้งนายกอบจครั้งนี้ playmaker หลักๆในสนามการเมืองในกระดานอำนาจอย่างเช่นเพื่อไทยอย่างเช่นภูมิใจไทยอย่างเช่นประชาชนเนี่ย สุดท้ายเนี่ยใครได้เท่าไหร่ ใครได้ใครเสีย
มาดูกัน
พูดถึงการเลือกตั้งนายกอบจต้องแบ่งเป็นสองกลุ่ม
สองห่วง
นายกอบจกลุ่มที่หนึ่งเขาลาออกก่อนครบวาระ
ค่ะ
เมื่อลาออกก่อนครบวาระจึงทยอยเลือกตั้งใหม่ ก่อนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนั่นก็คือกลุ่มหนึ่งกลุ่มนี้มี
ยี่สิบเก้าจังหวัดด้วยกันค่ะ
โอเคกลุ่มที่สองคือนายกอบจที่อยู่ครบวาระและมีการเลือกตั้งใหม่ในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดกลุ่มนี้มี
สี่สิบเจ็ดจังหวัดเลือกตั้งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
โอเคไปดูกลุ่มแรกสี่สิบเก้าจังหวัดเลือกตั้งก่อนหนึ่งกุมภาพันธ์หกแปด
ผลเป็นยังไง
ผลการเลือกตั้งเป็นอย่างไร
ค่ะ
โฟกัสเฉพาะ playmaker นะ
ค่ะ
พรรคเพื่อไทย
พรรคเพื่อไทยชนะไปสิบจังหวัดส่วนเครือข่ายเพื่อไทยชนะอีกหนึ่งจังหวัดค่ะ
คำว่าเครือข่ายเพื่อไทยแปลว่าไม่ได้ขึ้นป้ายพรรคเพื่อไทยโดยตรง
แต่ใจอยู่ที่เพื่อไทย
แต่เป็นที่รู้กันแต่เป็นที่รู้กันว่าอยู่ในเครือข่าย
อ่าใจอยู่เพื่อไทย
นับรวมกันจะเรียกว่าสิบเอ็ดก็ได้
สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ
โอเค
อืม
ภูมิใจไทย
ชนะไปสิบแล้วก็เป็นเครือข่ายภูมิใจไทยอีกหนึ่งจังหวัดก็เป็นสิบเอ็ดได้ใช่ไหม
แสดงว่า ในกลุ่มยี่สิบเก้าจังหวัด เพื่อไทย ภูมิใจไทยกินกันไม่ลง สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดหมายถึงจังหวัด
เท่ากัน ใช่ค่ะ
ขณะที่ พรรคประชาชน
แพ้ทุกจังหวัดไม่ได้แม้แต่หนึ่งจังหวัดก็ไม่ได้
ติ๊กไว้ก่อนนะติ๊กไว้ก่อนนะ
เป็นศูนย์ค่ะ
มาดูกลุ่มที่สองสี่สิบเอ็ดจังหวัดเลือกตั้งวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกแปด
ค่ะ
ปรากฏว่าพรรคเพื่อไทย
ค่ะพรรคเพื่อไทยชนะไปสิบจังหวัดและเครือข่ายพรรคเพื่อไทยชนะอีกหกจังหวัดถ้ารวมก็สิบหกถูกไหมคะ
สิบหกโอเคตั้งไว้ก่อนนะโอเค
ค่ะ
ขณะเดียวกันสีน้ำเงินพรรคภูมิใจไทย
ค่ะชนะเก้าจังหวัดเครือข่ายภูมิใจไทยอีกสี่จังหวัดรวมเป็นสิบสามจังหวัด
รวมเป็นสิบสามจังหวัด
ค่ะ
พรรคประชาชน
ชนะหนึ่งจังหวัดลำพูนค่ะหนึ่งเดียวค่ะ
โอเค โอเค ด้วยความเคารพ ตัวเลขที่มันบอก มันบอกอะไร มันบอกว่า คุณทักษิณ สะกดวิญญาณเนวินไม่อยู่
ค่ะ เอาไม่อยู่
ดังนั้นวิญญาณเนวินจึง
ขยายมายังนายกอบจได้อะ
จึง จึงเพ่นพ่าน
อืม
สร้างปาฏิหาริย์ไปเฮี้ยนที่นั่นที่นี่ดังนั้นผลการเลือกตั้งระดับนายกอบจจึงออกมาดังนี้
ค่ะ
ก็เรียกว่ากินกันไม่ลงกินกันไม่ขาด
อืม
สะกดวิญญาณเนวินไม่อยู่
ค่ะ
ในทางการเมืองใครจะถอดรหัสอย่างไรก็แล้วแต่ผมถอดรหัสของผมอย่างนี้
อืม
นาทีนี้ คุณทักษิณกลับมาแล้วคุณทักษิณเปิดการแสดงเอง
ค่ะ
แม้กระนั้นคุณทักษิณยังสะกดเนวินไม่อยู่อ่ะ คิดดูแล้วกัน
อืม ต้องจับตาต่อ
เลือกตั้งยี่สิบเก้าจังหวัดก่อนหนึ่งกุมภา ปรากฏว่า ต่างฝ่ายต่างก็ได้สิบบวกหนึ่งก็คือต่างฝ่ายต่างก็ได้สิบเอ็ดจังหวัดเท่ากัน เลือกตั้งวันที่หนึ่งกุมภาสี่สิบเอ็ดจังหวัด พรรคเพื่อไทยได้สิบบวกหกเป็นสิบหกจังหวัดภูมิใจไทยได้เก้าบวกสี่เป็นสิบสามจังหวัด สิบหกย่อมมากกว่าสิบสาม
แต่ก็ไม่ได้ขาดเงินมาก
แต่มันชนะกันไม่ขาด
ไม่ได้ขาดรอย
เมื่อ ดูภาพรวมทั้ง ทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัด ต้องใช้คำว่าคุณทักษิณ ไม่สามารถสะกดวิญญาณเนวิน ก็แค่นั้นเอง
ขยายปีกมา
ดังนั้นวิญญาณเนวินจึงเพ่นพ่านกระจายไปเฮี้ยนที่นั่นที่นี่
แสดงอิทธิฤทธิ์ไง
โอเค
ผ่านนายกอบจเนี่ยแหละ